นะโชว์เทพถอยหลังนะ ได้ยินเสียงรถด้านข้างนะแม่งมาแต่ไกลอะ รถผมแม่งสู้ไม่ได้หรอกความแรง แต่ถ้าความมันที่หนึ่ง <laughs> เฮ้ยดู เฮ้ย มึงออกไปดิออกไป เอออย่างนั้นแหละ มึงเอาอีกคันนึงจัดให้ออกไปเลย ฮู้ฮู้ Killing two stick นะ Modern Warfare ถ้าค่าอีกลำหนึ่งเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยได้ UAV มาใช้กันแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้โหเฉียดตายนะ นาทีมีชีวิต เฮ้ยตายจริง นั่นไอ้เหี้ยกูไม่ขาดคำ <laughs> พอแล้วพอแล้วเลิกพังเลิกพัง มึงเอาจริงแล้วนะ มึงเอาจริงเลยเหรอ เฮ้ยอ่ะนี่รถลอยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยออกไปดิออกไปออกไปโอ้ยเสียว นะรถสภาพไม่ดีแต่ก็ยังดิฟได้ ออกไปออกไป นะเฮ้ย ออกไป นั่นแหละ เมาไม่ขับอยากหลับก็กลับไปนอนนะ <laughs> ไอ้เหี้ย รถกูแซงไม่ได้ใช่ไหมมึงยิงรถกูใช่ไหมเอ้ยเอา ไปไหนกันหมดวะ ไอ้เหี้ยไปกันหมดเลยทิ้งกูนะ กูมาแล้วกูมาแล้ว เป็นไงล่ะ จอกไก่อ่อน เอาไอ้เหี้ยปั๊มไม่เติม แก๊สจะหมดแล้วเนี่ย เอ้ยกูโดน โอ้มึงนะมึงนะ มึงนะสภาพรถกูไม่ใช่เรื่องดีละ เหลือ20กว่าวิแล้วอะ ไม่ผ่านแน่เลยวะกูว่า แม่งหายไปไหนกันหมดวะ10 วิ 9 8 7 6 5 5ดิ5เอ้ย จะทันไหมวะเนี่ยเออยังทันเว้ยยังทัน เอออันนี้แค่สะกิดติ่ง <laughs> โอ้มึงสละชีพขนาดนั้นเชียวหรือเอาใหม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปดิ เออนั่นแหละนั่นแหละ บอกแล้วง่วงอยากหลับก็กลับไปนอนแบบนี้เอ้ยออกไป เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงถึกจังวะ นะสบายใจ เฮ้ยดิบ เอ้ยเหี้ย โอ้โหเอ้ยอะไรวะ แค่2 คันเองอะประมาทนะไม่ได้ คนเราจะขับรถห้ามประมาท มึงไม่ต้องมาบ่นกู แค่กูขับรถพลาดเฉย
Style. Me, I gotta admit, I prefer to fight my way to the front, so I always go with the car with the highest strength rating.
นะ ขับรถ ผ่านนิดเดียวบ่นกูยาวเลย
I guess that explains why I suck at stunt runs, though. My Krieger Pioneer is kind of tricky in the barrel rolls.
เฮ้ย
<laughs> This is DJ Atomica,
โอ้เท่เท่
Crash FM.
นะ first person นะขับรถให้มันต้องขับแบบนี้นะ โอ้รถแม่งแรงสัตว์ ยิงนะยิงในตัดตลอดเวลารถดุ ไม่กลัวครับผมไม่กลัวมันแค่ในเกมนะในชีวิตจริงก็ไม่กล้าหรอกกลัวตำรวจ นี่เป็นไงเท่ไหมอ้าวนู่นนี่วะ <laughs> โอ้โห ตะเลิดตะเลอเลย ไอ้รอบนึงนะถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะผมตัดไปคลิปหน้าจริงๆ
The takedown target is set.
นะนี่
Let battle commence.
แม่งจะดุไปไหนกันนะพวกมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ เอาจริงอะนะ ไปกันเลย let's go เอ้ยเอ้ยแม่งมาถึงมันก็เปิดกูเลย มึงอะไป ไอ้มึงอะไปเออเห็นไหมล่ะบอกแล้วไม่เชื่อกู ไอ้โอ้ยปะทะหนัก เออ กูหลับเลย เดี๋ยวมึงโดน payback พร้อมแบบ บัสคิว ไปแล้ว เออยังเท่ว่ะมึงเล่นอะไรทำไม่ยากหรอเอ้ย มึงไม่ใช่รถทามิยาเนี่ยมานั่งชนกันเนี่ย เดี๋ยวมึงโดนออกไปเลยเฮอริเคนโซนิก เละ <laughs> ไอ้เหี้ยการ์ตูนแต่สมัยไหนก็ไม่รู้แต่ผมก็ยังชอบอยู่นะ ทามิยา สมัยดั้งเดิม นั่นนั่นนั่น ไอ้เหี้ยไม่ทำอะไรให้เลย เฮ้ย เอ้ยโดน ไม่น่าลงมาเลยกู เอาใหม่นะ ทำไมกูมาทางนี้วะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงจะตามกูทำไมเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะแยะเลย เว้ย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  เฮ้ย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  เล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว เฮ้ยเสียว โอ้โห <laughs> เออไก่ดับไปนะไอ้แค่นี้เลยค่ะ เหี้ยแล้วแม่งมึงขับกันอย่างนี้นะ มึงยึดใบขับขี่ไปเลยดีกว่า หลบไปหลบไป หลบไป เออ <laughs> ต้องสงสารมันวะ ไอ้เหี้ย นะเฮ้ย กลับไป yes เอ้ย ปะทะกับรถเมล์นะไม่เป็นไรโชคดี ใส่จะเดินคามก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมึงโดน วงจริงละ รถตู้เอา อือหือ เอาอีกแล้วกู ไอ้เหี้ยนะคนเราชอบขับรถประมาทนะไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยเราไปซ่อมตรงไหนได้แล้ววะเนี่ย ทีเดียวก็พังแล้วน่ะ โอ้แม่งระดับเอเนี่ยยากไปไหนวะกูไม่เข้าใจเลย แม่งจะหมดเวลาด้วยไม่ได้ปั๊มใครเลย ปั๊ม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  โอ้โหมึงโคตรเร็วอ่ะ กูกลัวรถชาวบ้านนะโผล่แถวเนี้ยนั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เย้ สะใจนะ ตอนเขาพังกูนะกูจะร้องไห้เลย <laughs> ต้องใจเย็นแล้วตอนนี้ ต้องทีละคัน เยี่ยมไม่พัง เอ้ยนั่นแหละ ไกลรับไป หลับไปดิหลับไปหมดเลยหลับไปหมดเลย เฮ้ยปั๊มเอ๊ะซ่อมไหนวะซ่อมไหนไหนไหน เอ้ยร้านซ่อมของกู เอาไอ้ควาย เอากูตะเลิดแล้ว ขอซ่อมก่อนนะ มาต่อกันเลยไอ้หนู โหแม่งขับผมงี้โคตรตื่นเต้นอะเวลาชนกับชาวบ้านเนี่ยแบบเนี้ย เอ้ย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  แก บันดาลโทสะนะเขาบอกว่ากูยิง เล่นกับรุ่นพี่อย่างนี้ได้ไงไอ้นักขัดคลาสเอสนะเฮ้ย โหไกลหลับไป ดับแล้วรับอีก บรรลุเป้าหมายนะ สำเร็จความใคร่ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่ถุงยางอนามัยนะแล้วสำเร็จความใคร่ไม่ได้เฮ้ย เออ นะเรื่อยๆจนกูเหนื่อยแหละ ความบ้าระห่ำนะดุ มีใครสู้ได้อีกมาเลยหนู เฮ้ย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  เจ้ากูแล้วเจ้ากูแล้ว โอ้ยพวกนี้ต้องใส่ในตัดสู้แม่งยังวิ่งไม่ทัน เป็นรถที่อ่อนแอมาก <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้ เป็นไงพอผมดูแล้วสุดยอดไหม อ้าวไอ้เหี้ยดิพลาด เป็นไงเป็นไงฉันเซียนแล้วนะฉันเซียนแล้วนะเธอไม่เซียนเลยเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะฉันเซียนนี่คือระดับนะไอ้เหี้ยไม่ใช่หมายถึงกู ฉันเซียน <laughs> เอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปจนวินาทีสุดท้ายนะก็ชนะ เอาละผมก็นะเจอกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปต่อไปนะสำแดงผลจะเป็นยังไง เราก็มาดูกันก่อน เฮ้ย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 อีเหี้ยอย่าไปชนกูดิ ก่อนอื่นต้องซ่อมรถนะ ซ่อมยังไงไปดูกันเฮ้ย เนี่ยสำแดงฤทธิ์สำแดงเดช ไอ้เหี้ยอ่านผิด ไม่ใช่อ่านผิดหรอกผมจำไม่ได้ลาก่อนโลกอันแสนโหดร้าย เสียหาย0 บาท <laughs> นะก็นี่นะเป็นแค่เซิร์ฟเอาไว้ นะคลิปหน้าเราจะมาสอนการ ยังไงอะสอนการสำแดงเดชฮะ เฮ้ย รถกู บุบไหมเนี่ย กระจกแตกก็ไม่ได้นะอย่างงี้โอเคดูดีนะ เพราะว่า วันนี้ก็หอมปากหอมคอเหมือนกันนะ พรุ่งนี้ก็จะสอบโอเน็ตก็ยังมานั่งเล่นเกมอยู่ก็ขอผู้ชมนะฮะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะ สำแดงเดชไปละ